สวัสดีค่ะ อี พี ที่หนึ่งสี่สอง ในหัวข้อเรื่อง ใครฆ่า Gold Standard การล้มระบบทองคำที่ไม่มีใครพูดถึง เมื่อพูดถึงจุดของ Gold Standard คนส่วนใหญ่จะนึกถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ตอนที่ประธานาธิบดีนิกสัน ขอประกาศยุติการให้แลกทองคำจบแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่นั้น วันนั้นมันแค่ตอนจบของ อี พี หนึ่ง ของแผนลับที่ค่อยๆกัดกินระบบทองคำมานานกว่า สามสิบ ปี รีวายกลับไปหลายสิบปีก่อนหน้า Gold Standard เคยเป็นระบบที่ทั่วโลกไว้ใจ ก่อนสงครามโลก ระบบมาตรฐานทองคำเคยเป็นเหมือนรหัสร่วมของโลก แต่ละประเทศกำหนดค่าสกุลเงินของตนเทียบกับทองคำอย่างชัดเจนเช่น หนึ่ง ปอนด์อังกฤษเท่ากับทองหนักเท่าไหร่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับทองหนักเท่าไหร่ ใครอยากแลกเงินกลับเป็นทองก็จะได้จริงๆ ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศต่างๆพิมพ์เงินกันยับ เพื่อเอามาทำสงคราม มันมากเกินไปจนพอสงบศึก จึงไม่มีใครสามารถกลับไปผูกเงินกับทองคำแบบเดิมได้อีก ระบบเบรตตันวูดส์โลกใหม่ที่สหรัฐถือทองคำแทนทั้งโลก ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ประเทศพันธมิตร สี่สิบสี่ ชาติ ไปรวมตัวกันที่เมืองเบรตตันวูดส์เพื่อวางระบบการเงินโลกใหม่ เขาตกลงกันว่าจะให้ดอลลาร์กลายเป็นสกุลกลางของโลก โดยกำหนดให้หนึ่งออนซ์ทองคำเท่ากับ สามสิบห้า ดอลลาร์ตายตัว ทุกประเทศจะผูกค่าเงินของตนกับดอลลาร์แทนทองคำ ทุกประเทศฝากทองคำไว้กับสหรัฐ แล้วถือดอลลาร์แทน เวลาต้องการทองคืนก็เอาดอลลาร์ไปแลกได้ พอสงครามโลกครั้งที่สองจบสนิท สหรัฐกลายเป็นประเทศที่รวยทองคำที่สุดในโลก เพราะทุกประเทศเอาทองคำมาฝาก และถือดอลลาร์แทน แต่แทนที่อเมริกาจะรักษาระบบนี้ให้มั่นคง กลับเริ่มพิมพ์เงินดอลลาร์มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็น ที่สหรัฐต้องใช้เงินมหาศาล เพื่อสร้างฐานทัพ ทำสงครามเวียดนาม และยังมีโครงการสวัสดิการสังคมของประธานาธิบดีจอห์นสันอีกด้วย ปัญหาคือทองคำมีจำนวนจำกัด แต่ดอลลาร์ถูกพิมพ์เพิ่มเรื่อยๆ แบบไม่มีลิมิต หลายประเทศเริ่มไม่ไว้ใจ และขอแลกทองคำคืน ยุโรปเริ่มรู้ทัน ในช่วงปลายยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ หลายประเทศเริ่มเอาดอลลาร์มาขอถ่ายถอนเป็นทองคำจริงๆ โดยเฉพาะฝรั่งเศสที่นายพลเดอโกล ถึงกับส่งเรือรบมาขนทองคำกลับเอง อังกฤษเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ก็เริ่มทำตาม ทองในคลังของเฟดลดลงกว่า สองหมื่น ตัน เหลือไม่ถึงครึ่งภายใน สิบ ปี ระบบกำลังจะแตกเรื่องทั้งหมดข้างบนนี้ เราก็รู้กันมาก่อนแล้ว ผมก็เคยเขียนถึงหลายครั้ง แต่นั่นยังไม่ถึงจุดจบของ Gold Standard เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นต่างหากที่เป็นฉากฆาตกรรมอย่างแท้จริง Wall Street ไอ เอ็ม เอฟ และกลุ่มธนาคารโลก เริ่มขยับตอนที่ประเทศต่างๆ เริ่มไม่ไว้ใจดอลลาร์แล้ว แห่มาขอทองคำคืน ฝั่งอเมริกาเริ่มรู้สึกแล้วว่าตนเองกำลังชิป จุดจุดจุดหาย เพราะไม่มีทองคำพอจ่ายให้ทุกคน แต่แทนที่จะยอมรับความผิดแล้ว หยุดพิมพ์เงิน กลุ่มผู้มีอำนาจทางการเงินในอเมริกากลับเลือกอีกทาง ทางที่พวกเขาจะไม่ต้องถูกผูกไว้กับทองคำอีกเลย กลุ่มที่ว่ามีทั้งพวกธนาคารกลางนำโดยเฟด นักการเมืองสายเปย์หนัก นักลงทุนสายวอลสตรีทที่อยากให้มีปริมาณเงินล้นระบบ และที่สำคัญ ไอ เอ็ม เอฟ กับธนาคารโลกก็ร่วมกัน พวกนี้มองว่าระบบที่ผูกกับทองคำมันเลอะเทอะควบคุมยาก พิมพ์เงินไม่ได้ตามใจ พวกเขาเลยเริ่มปูทางไปสู่ระบบใหม่ ที่ไม่มีทองคำมาเกี่ยวข้องเลย เช่น ไอ เอ็ม เอฟ ก็เริ่มต้น เอส ดี อาร์ ขึ้นมาเป็นเงินระหว่างประเทศ เหมือนกับจะเอา เอส ดี อาร์ มาแทนทองคำในการค้ำค่าเงินในอนาคต ในขณะเดียวกัน รัฐบาลสหรัฐก็เริ่มล็อบบี้ประเทศพันธมิตรให้เลิกคิดถึงทอง พร้อมกับปั่นความคิดใหม่ออกมาเรื่อยๆว่า เศรษฐกิจสมัยใหม่ต้องยืดหยุ่นทองคำมันล้าสมัยไปแล้ว นี่คือช่วงที่แนวคิดตัดทองคำทิ้ง เริ่มถูกปลูกฝังแบบจริงจัง สุดท้ายพอประเทศอื่นๆแห่มาแลกทองคำกันรัวๆ คลังทองของอเมริกาก็ใกล้จะว่างเปล่า รัฐบาลรู้ดีว่าถ้าปล่อยต่อไปอีกนิดเดียว ระบบทั้งระบบจะต้องชิจุดจุดจุดหายแบบ officially เลยแหละ คืนวันที่ สิบห้า สิงหาคม หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ประธานาธิบดีนิกสัน จึงออกมาประกาศแย่งเวลาละครทีวี เราได้สั่งให้ระงับการแลกดอลลาร์เป็นทองคำชั่วคราว คำว่าชั่วคราวที่พูดตอนนั้นคือการโกหกทางเทคนิค เพราะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สหรัฐก็ยังไม่เปิดให้แลกทองคำอีกเลย หลายคนเรียกวันนั้นว่าวันที่กลายเป็นแค่กระดาษจริงๆ เพราะมันไม่มีทองคำรองรับอีกต่อไปแล้ว มีแค่คำสัญญาและความเชื่อถือว่าสหรัฐจะไม่ทำลายค่าเงินเท่านั้น และใครคือฆาตกรตัวจริง นิกสัน เป็นคนประกาศแต่ไม่ได้เป็นคนเริ่ม คนที่ฆ่าระบบมาตรฐานทองคำจริงๆ มีอยู่สามกลุ่มใหญ่คือ หนึ่ง ธนาคารกลางสหรัฐเฟดปล่อยให้พิมพ์เงินเกินทองคำที่มี สอง ไอ เอ็ม เอฟ กับธนาคารโลก พยายามสร้างระบบใหม่ที่ไม่พึ่งทองคำ สาม Wall Street อยากให้เงินเฟ้อสูงๆ เพื่อผลตอบแทนจากการลงทุน พวกนี้จับมือกันเปลี่ยนแปลงจากทองคำเป็นหนี้ และเราทุกคนต้องอยู่ในโลกของเงิน fiat ตั้งแต่นั้นมา ห้าสิบ กว่าปีแล้ว จนถึงวันนี้ วันนี้วันที่เงินเฟ้อพุ่ง หนี้ล้นโลก ความเหลื่อมล้ำทุกอย่างมันย้อนกลับไปที่วันที่เราทิ้งทองคำ แล้วเลือกใช้กระดาษที่ไม่มีอะไรรองรับ เงินกลายเป็นเครื่องมือของอำนาจ ไม่ใช่สิ่งทดแทนคุณค่าที่แรงงานมนุษย์สร้างขึ้นอย่างมั่นคงอีกต่อไป ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อี พี นี้ได้จบลงแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ